สวัสดีครับน้าตู้สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีคั
บ
ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
รับ ครับ
ครับมาติดตามน้าตู้ฝันแม่นครับ เอฟ ซี ฝันแนวไหนครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่ครับ
โอ้ยฝันว่าเห็นรถรถน้ำรถหกร้อยแล่นออกแล่นผ่านหน้าบ้านแล่น
รถน้ำ
ขับ
ครับผม
แล่นผ่านหน้าบ้านมากก็รถปิกอัพแล่นน้ำแล่นมาน้ำหลัง เป็นรถแก่ศพ
ครับ
ก็มีครูบาแห่สวดอภิธรรมมานะ
ครับผม
สวดมนต์มาหลายคนเต็มถนนแห่โลงศพมานะ
ครับผม
บ้านเงินบ้านดอกไม้เต็มหน้าทาง
ครับ
อย่างน้อว่าแห่คนตายนิดหน่อยว่าแห่คนตาย
ครับ
แห่คนตายว่าที่เป็นเด็กยังมาว่าผมคิดออกว่าย่านเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันคนตายนี่หูจักกันบ่กาว่าเขาแห่มานั่น
บ่ฮู้จักครับจังมาแห่ว่าแต่ทั้งทั้งที่ถึง
ทิศเทิงถึงทิศเหนือพุ่นเนาะครับเนาะ
อ่าทิศเหนือ
ครับผมทิศเทิงทิศเหนือ
แห่มาว่าแห่ผู้ใด
แห่ศพคนหลายเลย
คนหลายครูบาก็เก้าองค์พุ่นแหละ
ครับ ครูบาเก้าองค์บ่ในในรถน่ะนะ
แม่น
ครับครูบาเก้าองค์มีรถน้ำแล่นนำหน้าอีก
ครับรถแห่เป็นกระบวนมาเรื่อยนะ
ครับ
ครูบามันก็สวดมันก็หว่านเงินเต็มหน้าบ้านเต็มหน้าเฮียน
สวดมนต์มานำทางเลย
สวดมนต์มานำทาง
ครับจังไดอีกครับบาดนี้
มันผมว่าโอ้ยอยากแปลเป็นเด็กอยากให้ว่าวเอ็มแปลให้
อยากให้ผมแปลให้
ครับ
ครับห้วย
แต่ว่าผมแปลเองงั้นผมว่าห้าสี่ศูนย์นั่นนะ
ห้าสี่ศูนย์
ครับ
ครับผมจังไดจังว่าห้าสี่ศูนย์ครับ
ห้าสี่ศูนย์นะอันนั้นคนมันตายนะครับ
ตายกับศูนย์
ครับแห่ก็สิบ่เป็นสี่บ่ห้าสี่บ่
ห้าสี่สี่ห้า
ครับ
ห้าสี่ศูนย์
ครับ
หรือว่าสี่ห้าศูนย์บ่ครับหรือตัวใดก็
ห้าสี่ศูนย์นี่ล่ะผมว่า
เอาห้าสี่ศูนย์บ่ครับ
ครับผมเอาห้าสี่ศูนย์
อืมนี่แหละเราก็คิดบ่ออกแล้วก็เกาหัวเนาะครับ เอฟ ซี แปลซอยกันเนาะครับเนาะนาตู้เรา
บ้านนี้รถก็แห่ไปไกลแล้วบิดหน้าบ้านผมน่ะนะก็สิมีเด็กน้อยเด็กน้อยก็เดินทางทางแล่นมาจังว่าจะใส่แน่ว่าอ้นวัวรัวแล้วมื้อนี้ถามเลขมันถามเลขมันเลขสิออกเท่าไหร่ลูกหล่ะมันมาหาหาแน่เด็กน้อย
ห้าห้า
มักหาหาครับสองตัว
ถามเด็กน้อยอีกในคืนเดียวนั่นละ
ครับ
โอ
มั้นมักหาหา
ครับผมห้าห้ากับห้าสี่ศูนย์
ครับถามมันอีกบอกว่าคือกันหน่อยมันหลายคนทุกคนกับว่าสี่สี่คนกับว่าหาหานะ
อืมมีห้าห้าสี่สี่
ครับ
แล้วก็ห้าสี่ศูนย์กับแปรเอากับโลงศพนี่
ครับ
ครับผมคันถามแม่นทีมงานบ่าวแอมแปรนี่ก็โลงศพก็เป็นสี่เนาะตายก็ศูนย์แต่พระเก้าองค์อีกได้บาดนี่
ค่ะ
นี่ล่ะ
เอาห้าสี่ศูนย์ค่ะ
เอาเอาตามที่
น้าตู้เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ
น้าตู้ว่าครับผมครับครับครับ
ครับ ก็ทำนี่ละครับกับผมเมียครับมัน
ทะเบียนรถเห็นบ่ล่ะครับทะเบียนรถ
บ่บ่เห็นครับบ่เห็นรถบ่เห็นทะเบียนรถบ่เห็นหยังมีแต่คนแห่กับครูบาที่แห่สวดมาบ้านเงินบ้านดอกไม้เต็มหน้าทางหน้าบ้านผม
ครับหน้าบ้านบ้านเลขที่เท่าไรครับในหลังนี่
หนึ่งเจ็ดเก้าครับ
หนึ่งเจ็ดเก้าโอ้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ออกมาได้ได้เนาะ
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้า
ออกมาแล้วผมอยากมันออกเก้าศูนย์อีกอยู่ผมมาเดียวนี่
หนึ่งเจ็ดก็
จังไดเก้าศูนย์มาได้ใส่อีกครับ
แต่ว่าผมมักครูบาเนี่ยครูบากับเก่าคนตายกับศูนย์
โอ้เก้าศูนย์มาเก้าศูนย์อีก
ครับ
เอาเพิ่มเติมเข้าไปอีกจักหน่อยครับผมได้ได้ได้ครับนาตู้มีหยังอีกครับบาดนี้
เอาตาม กับว่าไม่ยังซ้ำนี่แหละครับ
ผีแม่มาหาบ่ครับ
บ่บ่ได้มาครับปันจะเลี้ยงเลี้ยงเดียวครับ
บ่ได้ ครับครับครับเอาทีมงานจดตัวเลขเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอุ้ยขอบคุณครับนาตู้ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะน้าตู้ขอับคุณค่ะ
บ ครับผมเดี๋ยวทีมงานกำลังจดตัวเลขเนาะครับ เอฟ ซี แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเนาะครับเนาะครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของนาตู้ครับเลขสามตัวครับ เอฟ ซี แต่ไปฝาก เอฟ ซี ครับห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ครับแต่มักนี่เก้าศูนย์เพิ่นว่าอาจจะมาตัวเก่าก็ได้ครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะครับเนาะหรือว่าเด็กน้อยเด็กน้อยห้องบอกห้าห้าผู้หนึงบอกสี่สี่ครับ เอฟ ซี บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเก้าบ่ครับ
ครับ
ครับแต่มันก็ออกมาแล้วครับก็บ่เป็นหยังคันถามมักบ้านเลขที่ก็ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมห้าสี่ศูนย์เป็นเลขที่สวยงามครับแล้วก็เก้าศูนย์ห้าห้าสี่สี่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ